มาเก็บมะเขือเทศอ๋อมะเขือ มาเก็บมะเขือ ฝรั่งมาเก็บมะเขือให้น้อง แล้วก็เนี่ย น้องเข้าไปเมืองไทยไม่มีใครดูแลสวน <laughs> คุณสามีเขาก็งานยุ่ง เขาก็เลยให้พี่มาให้ป้ามาเก็บให้ ก็เลยพายายมาเก็บแล้วก็จะไปเก็บพริก พริกเขาก็สุกเยอะ อันนี้โหระพาใบงามมากเลย คนมะเขือ ดูพริกทุกคนดูพริก พริกสวยมาก สุกแห้งในต้นก็มี วันนี้เลยมีเวลามาแวะมาเก็บพริกให้น้องเขา And go down to my fish. Oh, go down.
Oh, oh, okay. Well, what happened yesterday and the day before? Like, like
นี่ค่ะทุกคนพริกสุกเยอะเนี่ย
Yeah, yeah. Wages are always the first thing I pay. Always. But that won't be till tomorrow night.
อู้
Yeah, all right then.
โอ้ยเยอะมากเลยทุกคนมาช่วยเก็บกันค่ะ มาช่วยเก็บพริกกัน ทุกคน พริกน้องเขาสุกเยอะมากเนี่ย Like same in Thailand, like work in the พริก uh, what you call it, chili farm, <laughs> chili farm. อุ้ย โอ้ my back sore นะ Wow. And if you're not careful, it's hot, burn your face. Have to wash your hand. Oh. Important thing is uh, chili for Thai people. We eat a lot of chilies.